ครับบรรยากาศตอนแลงๆพี่น้อง บรรยากาศตอนเย็นๆก่อนที่จะเอาเด็กๆเข้าคอกนะครับ เอาก็พามา นอนน้ำก่อนนะครับ นี่ดาวเรือง มุดกันนะ มุดกันนะ เอามุด คักแต่ว่า ว่านะ จงเรื่อง เบิ่งกันนะคนนะ มีแต่หินเต็มหัวอยู่ เอาหมดลงหมดลง นี่ครับควายตู้มันบ้านควายตู้แสนรู้นะครับหมดนั่น ดาวเรืองนะครับ อะไรลุงเรือง ฮะฮะหมด หินจ่อหัวเอาหมดลงไปหมดลงไปแบบที่นี่ฟ้ามันนะ มานี่กันนะ มานี่มานี่ ดาวเรือง มานี่ นี่แหละครับบรรยากาศ ความสุขของควายนะครับก็คือได้ลงน้ำ ลุงเรือง มุดน้ำบ่ ลงไปมุดน้ำพุ่นไปมุดน้ำน้ำแม่พุ่นเด้อ ลงไปลงไป <laughs> บรรยากาศครับเบิ่งบรรยากาศตอนแลงๆครับ ประมาณห้าโมงแลงครับ เอาควายลงแมบน้ำครับก่อนที่จะเอาเข้าคอกนะครับ ก็เล็มหญ้ากินหญ้าอิ่มแล้วครับเบิดมื้อนี่ ดาวเรือง ดาวเรือง ก็หมดอย่างเดียว ดาวเรืองเอ้ย มาทักทายพี่ๆหน่อยแล้ว ควายตู้บ้านๆครับ ควายตู้บ้านๆควายตู้ขี้ดื้อควายตู้แสนรู้นะครับ นี่ครับบรรยากาศตอนแลงๆให้พี่ให้น้อง ได้เบิ่งบรรยากาศนะครับ ในการ วิถีควายๆของคนเลี้ยงควายนะครับ อืมเบิ่งไป หาหมด หมดลงหมดลงมานี่มานี่ มาหาแน่นี่ มาหาแน่มา มาหาแน่นี่ มามามา โอ้ยไปรถจ่อยบัดทีนี้ ลุงเรื่อง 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 ลุงเรื่องมานี่ ลุงเรื่อง เร็วเร็วเร็ว ลุงเรื่อง ลุงเรื่อง มานี่มานี่มานี่ พอมาจอยพี่น้อง กำลังเย็น นี่ครับ ในความสุขของควายนะครับบรรยากาศ แต่ เวียนไก่สิตกดินแล้วนะครับ กระทบกับ สายน้ำ มุดอีกแล้วมุดลงไปฟรุป โอ้ เอ้ยคักละคักละคักละ มันจังไดดอกคุณ เย็นอยู่บ่นี่ ฮะ เย็นอยู่บ่ ดอกคูณครับนี่แต่ว่าเพิ่นอยากแหอยากแคะครับ จับไม่ค่อยได้นะครับจับไม่ค่อยได้ จับมันบ่ค่อยได้ อันนี้ เพิ่มพูน เป็น คู่กันนะครับ กับรุ่งเรืองครับ บรรยากาศ ควายมุดน้ำนะครับ ลงเล่นน้ำแล้ว มุดน้ำคักมาสัน ดาวเรืองคือมุดคักแท้ บรรยากาศตอนแรงๆเอาขึ้นจากน้ำแล้วก็สิ เอาเข้าคอกนะครับ บรรยากาศ ตัวนั้นต้นข้าวนะครับกับน้องยอดหญ้า <coughs> หมดคัก คือสิเย็นคัก รุ่งเรืองมานี่กันนะ ว้าย บ่ได้ บ่ได้เอื้อนเพิ่มพูนไหมเอื้อนรุ่งเรืองไหม <coughs> รุ่งเรือง รุ่งเรืองมา รุ่งเรืองมาเร็ว โอ้ยลงน้ำบ่อยาก มาหาเลย หมดฟู บรรยากาศ โอ้หมดโดนแถบบัดที่นี่เอาใจขาดตายคักๆบัดที่นี่ โอ้ <laughs> คือหมดโดนแท้ หินจ่อหัว หินจ่อหัว มาเพิ่มพูนแห้งคักเพื่อเต็มหัวอยู่ มา เกินบ่อย่างมานี่มางี้กันนะ มา อืมเกินยากเนาะ พอน เบิ่งสิตีให้นี่ เบิ่ง ลงไปเถอะ หมดคัก ว้าย เจอน้ำน้องใหญ่บ่ได้มุดขี้ตมแล้วบัดทีนี้ มุดขี้ตมแล้ว บรรยากาศตอนแลงๆมา เพิ่มพูน อยากมาอยู่แต่ว่าย้าน มา มามามาหาหน่อยเร็ว ขึ้นมา ขึ้นมาเร็วขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา โอ้ ไปเฮาบัดที่นี่ กลับ เข้าคอกเนาะ ไปไปไป เข้าคอกครับเข้าคอกบาดนี้ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ วิถีควายควายของคนเลี้ยงควายครับผมพายุเขยผู้ไทเขาวง ขอ ขอบคุณและขอ สวัสดี มื้อหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องมื้อนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ